ก็ไปเล่นตังค์ทำไมเยอะ อ่ะอ่ะ อ่ะ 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 วันวันแทะกระเป๋าแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมทางในประเทศ และก็ต่างประเทศเนาะนะครับวันนี้อ่ะปานขวัญทำอะไรนี่ ขาดหมดแล้ว อ่ะ อ่ะ ปานขวัญทำอะไรครับ หืม ปานขวัญทำอะไรเนี่ย ฮะ หาอะไร หาตังค์ ไปซื้ออะไร ตังค์นะครับปานฝันหาตังค์นะครับนี่ ปานฝันหาตังค์ เอา ปานฝันหาตังค์ครับ เอา เอา เนี่ย ทำอะไรครับ เอาเอา เอา ขาดหมดขาดหมดกระเป๋าพ่อ ขาดหมดแล้วกระเป๋าพ่อเนี่ย อ่ะ ทำอะไรครับ เอา จะดึงกระเป๋าพ่อแล้วครับ อ่ะ จะค้นหาอะไร ไม่มีตังค์ไม่มี จะเอาตังค์ไปไหนครับ อ่ะอ่ะเอา ปานฝันจะเล่นเล่นตังค์ครับ ปานฝันจะเอาตังค์ไปซื้อนมนะครับนี่ ปานฝันทำอะไร เอาเอา เอา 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 เอาแกะแกะดูแกะดู แกะเลยครับ แกะเลยครับเอออู้ เอา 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 ดึงแล้วครับผม ดึงแล้วครับ ดึงแล้ว ดึงแล้ว เอา เอา ปานฝัน ปานฝันทำอะไรครับ เอาไม่เอาไม่เอา ฝัน ทำอะไร เอาเอา เอา เอา ไปกัดขาพ่อทำไมน่ะ เอ้ย ฝันเอ้ย เอาแล้วครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ทำอะไรครับโอ้ โอ้ เอา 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 เอากระเป๋าไม่ได้จะเล่น เล่นอะไรครับ เล่นอะไรครับ ไปนอนได้แล้ว หืม เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว หาตังค์นะครับเนี่ย จะขโมยตังค์พ่อครับผม ปานฝันจะขโมยตังค์พ่อไปซื้ออะไรไม่รู้ครับผม เนี่ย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  เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาไม่เอาไม่เอาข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 าพ่อ ขาขาครับขาครับขา <laughs> ไม่เอา ทำอะไรครับ เอา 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 นี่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  นะ ทำอะไรครับ อ่ะ อ่ะ หาตังค์นะครับเนี่ยเอาเอาโอ้โหปานฟัน หาตังค์นะครับหาตังค์ไปซื้ออะไรครับ อ้าวปานฝันมาหา หาตังค์ครับเนี่ยอ้าว ไปเถอะซื้ออะไรครับ อ้าวขาดนะครับกระเป๋าเนี่ยวันนี้แน่นอน อ่ะตามมาให้เอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย แน่นอนครับกระเป๋านี้วันนี้ เอาเลยครับ เอาทำอะไรครับ ทำอะไรครับ เอาเอาเอากระเป๋าขาดวันนี้กระเป๋าขาดแน่นอน กระเป๋าขาดแน่นอนครับ กระเป๋าขาดแน่นอน เอ้ย เอาเลยครับ เอา เอ้ย พอแล้ว ขาดหมดแล้วครับ กระเป๋าพ่อขาดหมดแล้ว กระเป๋าพ่อขาดหมดแล้วครับ เอาหันเล่นอะไรครับ เล่นกระเป๋าครับวันนี้ มีของเล่นเล่นกระเป๋าเลยนะครับวันนี้ ฟุตบอลก็หัวจุกอ่อนหมดแล้วครับผม อ่ะ อ่ะ เอา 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 โอ้พอ เอา เล่นกระเป๋าครับวันนี้ หาหาตังค์นะครับอย่าไปซื้อนม อืม อ่ะ ไปแล้ว พอแล้ว ก็คลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับ กดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับสวัสดีครับผม